สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนนะรงอิลุนครับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งจอใหญ่พลังช้างสารแรงโคตรๆตัวนี้สเปคโคตรโหดครับ มาพร้อมกับ CPU i เก้า Gen สิบสาม เบอร์แรงที่สุดในโน้ตบุ๊กมาพร้อมกับการ์ดจอสุดโหด RTX 4080 หน้าจอใหญ่เต็มตาเต็มอารมณ์สีตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-P สาม และที่สำคัญพกพาง่าย น้ำหนักถือว่า โอ้โห แบกไม่ปวดหลังแน่นอน นี่คือเจ้า MSI RAIDER GE เจ็ดแปด HX 13V นะครับ ตัวที่ท็อปที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ เริ่มราคาค่าตัวกันก่อนดีกว่า ลองเดากันดูสิครับว่าสเปคคร่าวๆที่ ADBIG เกริ่นไปเมื่อกี้ ราคาประมาณเท่าไหร่ ห้ามขี้โกงแอบดูใน Google นะ ห้าม search นะ ห้าม search ลองเดาดูซิเท่าไหร่อ่ะเฉลยเลยก็แล้วกัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกือบ สองแสน นะครับ ขาดไปประมาณ สามหมื่น บาท โอ้โห ราคาโหดมาก แต่เขาก็มาด้วยสเปคที่ทรงพลังสุดๆ พลังช้างสารเหมือนที่เราเกริ่นกันไป ใช้คำโบราณไหมพลังช้างสารนะครับ คุณสมบัติที่เด่นของมันมีอะไรบ้างครับ เริ่มตั้งแต่ตัวหน้าจอเลยแล้วกัน มาดูที่หน้าจอกันก่อน หน้าจอเขาครับ ใหญ่โตโออามากๆ ใหญ่เบิ่มๆ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอคือต้องบอกว่าใช้งานแทน พี ซี นะครับ ที่เป็นเกมมิ่ง พี ซี ได้สบายๆครับ จอใหญ่ครับ มาพร้อมกับจอในรูปแบบ ทู เค ความละเอียด ทู เค นี่คือคมชัดมากๆนะ ตัว refresh rate ครับ เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ด้วยลื่นๆเลย ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ยังมาพร้อมกับขอบเขตสีในระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-P สาม อีกด้วย โอ้โห แค่นี้แค่หน้าจอนะครับ ไล่ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นกล้องนะครับ ที่เป็นกล้องเว็บแคม แน่นอนราคาขนาดนี้ให้ของธรรมดามาไม่ได้ เขาให้กล้องเว็บแคมนะครับ เป็น ไอ อาร์ Camera แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี มีตัวนี้ด้วยม่านชัตเตอร์มาแบบนี้ครับ สามารถสั่งปิดได้เลย ถ้าเป็นสีแดงนะครับ กล้องเว็บแคมจะถูกปิดม่านชัตเตอร์อยู่ ถ้าแบบนี้สลับมาทางด้านขวานะครับ จะเป็นการเปิดใช้งานกล้องเว็บแคมตัวนี้แบบ manual นะครับ แต่ดีนะครับ manual แบบนี้ก็จะเห็นได้ชัดๆเลยบางทีไม่เผลอเรอไปเปิดปิดในซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยบางทีเราลืมอะนะ แบบนี้เห็นกับตาปิดด้วยนิ้วได้เลยนะครับ พร้อมไมโครโฟนคู่นะครับสำหรับใช้งานกันตรงนี้ด้วยใช้แชทก็ได้ หรือใช้ในเรื่องของ Security ก็ได้นะครับ ในระบบ Biometric ที่ใช้เป็นกล้องนั่นเองนะ พวก Windows Hello ต่างๆนะครับ ไล่ลงมาครับ ขอบจอก็จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งนั้นมีขอบจอที่บางมากๆครับ บานพับดูหล่อดูเท่ดีทีเดียวนะครับ บานพับก็จะยื่นออกมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่บานพับแบบเหลี่ยมๆมนๆเฉยๆนะครับ สวยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ดูแปลกตาดีนะครับ เป็นลวดลายของเขาในการออกแบบก็จะเป็นพลาสติกแท่งๆตรงนี้ มันก็สวยแปลกๆดี แต่ต้องบอกได้เลยว่าถ้าใช้ไปนานๆฝุ่นอาจจะเกาะด้านใน และเช็ดทำความสะอาดยากกันสักนิดหนึ่งนะครับ โลโก้ตรงนี้จะเห็นว่าเป็น MSI ในเวอร์ชั่นใหม่แล้วสวยมากครับ ส่วนคีย์บอร์ดเอง โอ้โห อลังการงานสร้างตามสไตล์รุ่นท็อปของ MSI ครับ ใช้คีย์บอร์ดมาจากทาง Steel Series ที่ collaboration กันนะครับ มีไฟ อาร์ จี บี แบบ per key นะครับ ก็คือปรับได้ทุกปุ่ม อันนี้ดีมาก ๆ นะครับ พร้อมกันนั้นตรง ดับเบิลยู เอ เอส ดี จะเห็นว่าเป็นแบบ transparent นะครับ แบบใส สวยมากและเด่นเป็นสง่ามาก ๆ ไม่ใช่แค่นั้นครับ นี่ครับ มีปุ่มตัวเลขมาให้ มีปุ่มลูกศรมาให้ครบถ้วนครบครัน แต่ใช้เขาจะเล็กกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ แต่ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เล็กจนเกินไปเนาะ และจัดวาง layout ได้ค่อนข้างดีนะครับ feeling ในการกดถือว่าดีครับ เด้งตอบรับกับมือได้ดีนะฮะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของการใช้งาน ไม่ต้องต่อคีย์บอร์ดแยกก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ มีshortkey ต่างๆนะครับ บริเวณปุ่ม เอฟ หนึ่ง ไปจนถึงด้านนี้เลยที่เป็น เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เพิ่มแสงลดแสงปรับสีปรับเสียงได้หมด ไฟ อาร์ จี บี ก็ปรับได้นะครับ ผ่านตัว MSI Center สะดวกจริงๆ ถัดมาก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับสำหรับตัว CPU การ์ดจอนะครับ ซึ่งในส่วนของสเปคเดี๋ยวเรามาลง detail กันนะครับ แต่ตรงนี้จะเห็นว่าเขาการันตีเอาไว้เลย มีซอฟต์แวร์ของ MSI เป็นในส่วนของการจัดสรรพลังงานของตัวเครื่อง เร่งประสิทธิภาพความแรงให้สูงที่สุด อย่างตัว CPU ที่เขาใส่มาสามารถเร่ง Boost Clock ผ่าน ที วี บี หรือว่า Thermal Velocity Boost ได้ถึง ห้าจุดหก กิกะเฮิรตซ์ แบบ สอง core นะครับ แล้วก็ core อื่นจะลดหลั่นลงมาเหลือ ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ อันนี้เหมาะมากสำหรับการเล่นเกม เรียก frame rate ได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาระบุมาไว้โดยภาพรวมนะครับ RAIDER GE เจ็ดแปด HX 13V มีอะไรบ้างล่ะ มี MSI OverBoost นะครับในรูปแบบ Ultra มีในฝั่งของ MUX Switch นะครับก็คือใช้งานการ์ดจอแยกได้เลย มีในฝั่งของ coolerBoost ห้า นะครับที่เป็นการระบายความร้อนนะ มาในรูปแบบ หก Heat Pipe นะครับ สอง พัดลม อันนี้ถือว่าแน่นอนเป็นจุดเด่นของ MSI มาโดยตลอดครับ ลำโพงเขามีมาให้ หก ตัวนะครับ แบ่งเป็นตัว Subwoofer สี่ ตัว และลำโพงปกติอีก สอง ตัว แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์อาวใช้งานยาวๆได้สบายบนแบตเตอรี่นะครับ ต่อจอแบบ Matrix Display ได้ก็คือต่อจอได้ สาม จอด้วยกันนะครับ มี Thunderbolt ด้วยนะ แล้วก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับ ไล่ลงมาจนสุดทางด้านล่างนะครับ สะท้อนกระจกโคตรสวย นี่คือไฟ Matrix Light Bar สวยมากแหมมันโอเคแหละ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่อง performance เรื่องความแรงนะครับ แต่ในเรื่องของความสวยต้องยกให้ มันดูดี มันดู SciFi มากๆ ดีไซน์ด้านในถือว่าแจ่มมากอ๋อลืมพูดถึงไปในจุดตรงนี้ อยากจะให้เจาะมาตรงลำโพงนิดนึง นี่นะฮะ จะเห็นว่ามีโลโก้ MSI ซ่อนอยู่ทั้งสองฝั่ง ลำโพงของเขานะครับ จะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอยิงขึ้นหาผู้ฟังแล้วก็มีวูฟเฟอร์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นแบบบึ้มบั้มเลยยิงเสียงแบบเสียงเบสนะ โคตรเจ๋งในส่วนด้านนี้นะครับ ดีไซน์เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็จะมีดีไซน์ detail เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่มาต้องบอกว่าสวยมาก แล้วก็ดู SciFi มากโดยเฉพาะกับไอ้ไฟ matrix ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดีไซน์ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ วัสดุพื้นผิวนะครับ บริเวณที่พักมือก็จะเป็นในลักษณะแบบยิงทรายมา ด้านหลังเองก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ มีโลโก้ MSI อยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นมังกรของเขานะ ที่เป็น signature ของ MSI เลย เป็นไฟ อาร์ จี บี ครับ ฝาหลังอลูมิเนียมละมุนมือมาก แล้วก็ไล่ลงมาบริเวณด้านฐานของตัวโน้ตบุ๊กก็จะเจอกับดีไซน์ของเขาด้านตรงนี้นะครับ เป็นแถบเส้นสีแดงสวยดี มีการตัดขอบตรงนี้นะครับ เป็นสีออกแนวสีทองเนาะ อืม ใช้ได้ใช้ได้ บางคนอาจจะดูว่าเฮ้ย ไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ความไม่ค่อยมีอะไรนี่แหละ ก็จะมีความดึงดูดนะ <laughs> โน้ตบุ๊กเองถือมือเดียวได้สบาย แต่น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาชั่งกันเนาะ มาดูกันที่ตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่อยู่ต่างๆนะครับ ประกอบไปด้วยชุดระบายความร้อนด้านสองฝั่งตรงนี้ มีในฝั่งของ ยู เอส บี มีในฝั่งของ เอช ดี เอ็ม ไอ Gigabit LAN นะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือนะครับ ก็มีช่องระบายความร้อนเพิ่มเติมมา มี Thunderbolt นะครับ มี เอส ดี Card Reader Audio Combo นะครับ ที่รองรับ Audio Boost นะฮะ มีลำโพงด้านนี้นะครับ ลำโพงลืมบอกไปว่ามาจาก Dyna Audio นะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้านขวาครับ มีช่องระบายความร้อน ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องที่รองรับตัว DisplayPort ด้วย แล้วก็ ยู เอส บี Type A อีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นลำโพงนะ ขอบด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวขอบด้านหน้าเวลาไม่ได้เปิด มันก็จะดำๆมืดๆแบบนี้ แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วให้ดูกัน ว้าวสวยมากจริงๆ ดีไซน์แบบมีกลิ่นอายความเป็น MSI เยอะมากๆ SciFi สุดๆ ไปเลย ด้านหลังครับ อยากจะให้ดูในช่องของการระบายความร้อนด้านบนครับ พัดลม สอง ตัวแบบนี้ใหญ่เบิ่มๆครับ มีนี่ฮะ เรเดอร์ ตัวหนังสือพาดอยู่ตรงนี้เท่มากนะครับนั่นเป็นการยิงเลเซอร์ด้วยนะ ยิงเข้าไปในเนื้อที่เป็นเนื้อของวัสดุตรงนี้เลยนะครับ ถัดลงมามีโลโก้ MSI ครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกับเครื่อง ทรี ดี Print ตึ๊ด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 มาไว้สวยมากโลโก้ใหม่ของเขา มีในฝั่งของนี่เลย ช่องระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู SSD นะครับ ซึ่งให้มาแบบโคตรอลังการ เดี๋ยวเรามาลง detail สเปคกัน นี่ก็เป็น label นะครับ การอัปเกรดไม่ยาก ขันน็อต ตึ๊บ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 เข้าถึงการอัปเกรดได้เลยนะครับอ่ะเรามาลง detail ในฝั่งของสเปคกันบ้างดีกว่าครับสำหรับ CPU อย่างที่เกริ่นไปในช่วงต้นนะครับ เจ้า CPU ของโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับ มาพร้อมกับ Core i9 หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ HX เป็น CPU ที่ดีที่สุดที่แรงที่สุดในโน้ตบุ๊กที่จะหาใส่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้มี Boost Clock นะครับสูงสุด ห้าจุดหก กิกะเฮิรตซ์ เป็น CPU แบบ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread นะครับ แบ่งเป็นในฝั่งของ P core แปด P core และที่เหลือจะเป็น E core หมดเลย ช่วยกันประมวลผลได้สบายมากนะครับ สตรีมมิ่งตัดต่อทำงานต่างๆ ได้หมดเพราะเขามีตัว Thread Director คอยแจกจ่ายงานกัน อันนี้คือสุดยอดแล้ว การ์ดจอยังสุดยอดยิ่งกว่าครับ เพราะเขามาพร้อมกับการ์ดจอ GeForce RTX 4080 นะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ภายในเครื่อง MSI นะครับ RAIDER GE เจ็ดสิบแปด ตัวนี้เขารองรับ MUX Switch ครับ นั่นก็หมายความว่าสามารถ force ให้การ์ดจอทำงานเดี่ยวๆ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดจอในฝั่งของ CPU นะ iGPU มาช่วยนะครับทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น อันนี้แรงมากเหมาะสำหรับสายเกมสุดๆ ครับ ในฝั่งของ RAM ครับ น่าตกใจมาก ให้ RAM มาแบบเต็มที่จริงๆ RAM หกสิบสี่ กิกะไบต์ เยอะกว่าเครื่องหลายๆคนแน่นอน แล้วก็เครื่องของผมที่ใช้อยู่เป็นประจำด้วยนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ DDR ห้า bus ห้าพันหกร้อย ครับผม และที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือ SSD นะครับ SSD เขาใส่มาแบบน่าตกใจมาก SSD เป็น SSD สองเทราไบต์สองตัว สี่เทราไบต์ต่อ RAID ด้วย โคตรสุดนะครับ แบตเตอรี่ เก้าสิบเก้า วัตต์อาว และที่สำคัญที่สุดนะครับ มีlicense ในฝั่งของ Windows มา และมีประกันสินค้านะครับ มาให้สูงถึง สาม ปีครับ ปีแรกจะเป็นตัว International นะ ได้ทั่วโลกเลย ส่วน สอง ปีที่เหลือจะเป็นประกัน Carry In ในประเทศไทยนะครับ เสียดายในเรื่องของประกันนิดนึง ถ้าทำเป็น On-Site Service สักปีแรก หรือว่าอาจจะเป็น สาม ปีไปเลย จะยิ่งดีนะครับ นอกเหนือจากสเปคของเครื่องในด้านของฮาร์ดแวร์นะครับ ต้องบอกว่าตัวการ์ดจอเขามีในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่มาแบบน่าสนใจมากนะ ปัจจุบันนี้เราเคยได้ยิน Ray Tracing มาแล้วใช่ไหม แต่เขามีเหนือไปกว่านั้นอีกนะครับ นั่นก็คือเจ้า Panoramic Ray Tracing หรือ Path Tracing นะครับ ก็จะเรื่องของแสงและเงานี่แหละที่ปกติโอเค Ray Tracing ก็จะเป็นการประมวลผลในเรื่องของแสงและเงาแบบ Real Time ใช่ไหม แต่เทคโนโลยี Path Tracing นะครับ จะเหนือไปกว่านั้นอีก คือจะได้แสงและเงาที่สมจริงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เหมือนเราดูหนังนะฮะ แบบนั้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ติดนิดนึงตรงที่เกมที่รองรับมีไม่มากอย่าง Cyberpunk แบบนี้เป็นต้น แต่ในอนาคตกำลังมีเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีพวก DLSS3 ที่ใส่มาอยู่ในการ์ดจอมี เอ วี วัน ต่างๆนะครับ ที่นอกเหนือจากจะมีอยู่ใน CPU แล้วนะ ยังมีในฝั่งของการ์ดจออีก ใครที่ทำงานด้านการ stream หรือตัดต่อวิดีโอ น่าจะชื่นชอบกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เด่นแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะ ใส่ทุกอย่างมาแบบครบๆเลย ส่วนนี่ฮะให้ดูกันตรงนี้ นี่คือ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟครับสำหรับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟของเขาเขาให้มาในรูปแบบ สามร้อยสามสิบ วัตต์ ใหญ่โต โอ อา สมฐานะมากๆ เป็นของชิโคนี่นะครับ หัวเชื่อมต่อเขาจะไม่เหมือนกับหัวเชื่อมต่อที่เราอาจจะเคยเห็นในโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ จะเป็นหัวเชื่อมต่อคล้ายๆกับหัว ยู เอส บี แต่ไม่ใช่นะครับ หัวเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะจ่ายไฟได้เต็มที่มากขึ้นนั่นเอง และนอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะครับ การใช้งานในฝั่งของ CPU และในฝั่งของ GPU หรือการ์ดจอนะครับ อย่างที่บอกไปมีเทคโนโลยีของ MSI นะครับ ในชื่อว่า MSI OverBoost Ultra ที่สามารถไปปรับได้ผ่าน MSI Center ทำให้การใช้งานการ์ดจอและ CPU boost สูงสุดนะครับ ได้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้งานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มข้อแน่นอน แต่ก็มาพร้อมกับการระบายความร้อน coolerBoost ไฟนะ อันนี้ตามที่เขา brief มาในหน้ากระดาษนี้หายห่วงแน่นอน แต่เราต้องไปดูของจริงกันครับ ว่าตอนใช้งานจริงเนี่ยมันจะทำได้เหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า ตามไปดูกันเลย มาลองดูการทดสอบเกมกันครับ การทดสอบปรับแบบ ทู เค Extreme ดี แอล เอส เอส เปิด Quality frame rate ที่ได้ครับ ภายในเครื่องนี้ต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ frame rate คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ FPS ครับ ในฝากฝั่งของการระบายความร้อนการ์ดจอเองก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง องศาเท่านั้นเอง ส่วน CPU อยู่ที่ แปดสิบ กว่าครับ โหเล่นเกมกันฟินๆเลย ถัดมาก็จะเป็นอย่าง Cyberpunk ครับ เปิด Ray Tracing Ultra นะครับ แล้วก็เล่นในรูปแบบ ทู เค ให้ดูกันภายในเกมครับ นี่เดินเล่นภายในเกมกันเลยนะ frame rate อยู่ในช่วง เจ็ดสิบ บวกบวก คือสุดมากๆครับ ความร้อนก็คุมได้ดีไม่ว่าจะเป็น CPU หรือการ์ดจอนะครับ ส่วนประสบการณ์ในการใช้งานคีย์บอร์ดก็กดมันมากๆ หน้าจอใหญ่เต็มตาสีสวยมากครับ และเช่นกันกับอีกหนึ่งเกมอย่าง Forza Horizon ทู เค ปรับ Extreme ปรับสุดครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ฮะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส กันเลยทีเดียวนะครับ คือต้องบอกว่าลื่นไหลมาก แล้วก็จะเห็นในเรื่องของ ตัวอุณหภูมิที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะครับ CPU อาจจะสูงกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อยู่ในช่วง แปดสิบ กว่า ถือว่าทำได้ดีครับ ความแรงของเขาเจ้า RAIDER GE เจ็ดแปด HX มันหายห่วงอยู่แล้ว ความร้อนเองถือว่าทำหน้าที่ของเขาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในขนาดเล็กๆแค่นี้ แต่ดูความร้อนนั่นสิ ทดสอบแบบ all core นะครับ ความร้อนสูงสุดอยู่ประมาณช่วง แปดสิบ ไม่ถึง เก้าสิบ นะครับ ตอนนี้เขาเริ่ม save ความร้อนและให้อยู่ในช่วง แปดสิบสาม ตัว clock speed ของเขาก็ drop ลงมาเป็น สี่ กิกกว่าๆ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราทดสอบด้วยการใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก core นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เล่นเกมหรือใช้สตรีมมิ่งมันดึงไม่ถึงขนาดนี้ Boost Clock วิ่งแบบแรงปื๊ดป๊าดเลยหายห่วงเลยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้า GE เจ็ดแปด HX ตัวนี้ทำหน้าที่ของเขาได้ดีเลยนะฮะ แต่ราคาก็จะแรงนิดหนึ่งนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้มันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนแน่นอน มันเหมาะสำหรับคนที่มีงบสูงนิดนึง มีเงินเยอะนิดนึงนะครับ หรือสำหรับคนที่มองหาโน้ตบุ๊กที่ต้องการประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในขนาดที่เล็กที่สุด เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน ถึงแม้มันจะดูใหญ่ แต่บอกได้เลยว่ายังพกพาง่ายอยู่นั่นเองนะครับ ใครที่มองหาโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้แทน พี ซี ได้แบบเต็มที่ในปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้เลยครับ แรงพลังช้างสารจริงๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีงบจำกัดนะครับ ในช่วง สี่ถึงห้า หมื่นแบบนี้ ก็ยังสามารถเลือกตัวอื่นของ MSI ไว้เป็นทางเลือกก็ได้นะ หรือจะไปลองสัมผัสจริงๆดูก่อนก็ได้ที่ MSI Store หรือ MSI Shop ทั่วประเทศไทยนะครับ เขามีกระจายตามห้างต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจจัดหากันได้เลยครับ MSI GE เจ็ดแปด HX 13V ครับ โน้ตบุ๊กพลังช้างสาร โน้ตบุ๊กที่ดีที่สุดและแรงที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม จาก MSI ครับ